กูได้ตายแล้วเจ้า เออ เรื่องกูเล่นไพ่แต่ว่าไม่เล่นก็เกลียดตายอ้องยุคนี้อยู่โควิดนั่งอยู่บ้านช่วยช่วยหยิกไก่เชื่อเชื่องเซ็งตาย อ๋อพวกมึงด่าเรื่องเล่นไพ่เอ้ยชิมเออ ว่าเล่นไพ่มันไม่ดี อ๋อที่มึงว่าเล่นไพ่มันดีตรงไหนล่ะชิม นึ่งนะ ของในบ้านนี้ไม่ฝักพอนี่เจ้า ใส่ไม่ต้องพ้นเขายึดแหละเออ จึงช่อง ของในบ้าน เอามาค่ายเล่น ไม่ปักพร ทีวีตู้เย็นห้าไม่ทันค่ายเล่นพัวตาให้เล่นไม่ทันก็ค่ายเล่น เจริญนะกูดวงไม่ดีเลยเจ้าว่าว่างนี่แพ้ก็แพ้ทุกวันนี่แม่ยายกับกู มันไส้อยู่นี่ แล้วมึงไปมันไส้แม่ยายเรื่องไหนเลยชิม แม่ยายนะวันนั้นแต่ว่านี่กูแกงห้อยคมมอเติบอืมมึงแม่ด่ากูเล่นผายแพ้ไปตั้งอีกินบอกกูชุกเยื่อในไม่มีแม่แม่ยายชุกกินเยื่อในไม่แหละที่เอาเปลือกใส่ไปในหม้อไว้กูชุกกูชุกอีตายก็ไม่มีเยื่อสักตัวแม่ยายคนเดียว ตายโอ้งแล้วเออยัดเปลือกห้อยไว้ชุบก็ดีแล้วที่แกไม่เอายาเบื่อนู่นใส่นี่หม้อไอ้ชิมเอ้ย แม่เอ้ย กูด่าเล่นเหรอกูอารมณ์เสียจริงแล้วแหละ นี่ไม่ใช่เหมือนยุคแต่แรกเลยเจ้าเออ พันเปลือยุคนี้มันพันเปลือเลยชิมเฮินมันแพงเลยมึงเลยจะเอาตังไปแล้วเอาตังไปลาดรอยนะมึงว่าซื้อได้ได้กี่ชิ้นอ่ะเดี๋ยวนี้เมื่อนี่ซื้อไรก็ไม่ได้อ่ะมีรอยนึงกันเออไม่เหมือนแต่แรกกัน แต่แรกพันเปลือชิมโอ้ทำไมตรวจเราทำไมยาเรามึงเห็นไหมอ่ะเขามีห้าบาทเขาไปลาดก็เจอได้ค่ะลุยเออกูนี่แต่แรกกูมีห้าบาทที่บาทกูไปลาดกูเจอได้ค่ะลุยกูเอาไม่ชิ้นผ้าบานผ้าบานไม่หมดนั่นเออ ผ้าไปห้าบาทผ้าบานไม่หมดเลยเฮ้ยชิมเออ แต่เดี๋ยวนี้รอยเอาเสือไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้กลองมันหมาก โอ้เดี๋ยวกลองอะไรชิมกลองวงจรปิดแหละเจ้าเคลื่อเคลื่อจ้ะ มันจับเอาหน้าอันแสดงว่าที่ผ้าไปห้าบาทเดี๋ยวซื้อได้เยอะนี่ชิม มึงมึงไม่ใช่ซื้ออย่างเดียวมึงไปลักกันเนอะเออลักกันแหละ ไปลำบาก ก็ต้องมีมั่งใช่ไหมอะ ถึงว่างนี่ยันกวนอย่าเรียกไอ้ชิมแล้วว่างนี่เรียกกูว่าจนแจ๊กแจ๊กว่า นำชัดกูนดัดดวงมองว่าลำบากดัดดวงก็เป็นจนกะจนเบียร์ก็ไม่มีลำบากลำบาก ตายโอ้งเนี่ยชิมมึงจานนั่นนะมันจะดัดดวงรอยาวยี่แล้วนี่ นี่บ้านอยู่ก็ไม่มีแล้วนี่กูเออเขายึดแล้วบ้านเจ้าไม่มีตังค์ให้ เอาเลยมึงไปนอนไหนไอ้ชิมนอนตายแม่นไม่ต้องเชื่อเบีย ตายแล้วมีคลาดพี่เหรอ คลาดไรอะพี่คลาดไม่มีที่ถูกว่านอนมากว่านี่ของวันเช้าก็จะตามหากูอยู่นี่ โอ้แล้วมึงไม่เช้าเลยไปตามหามึงทำไรหลายชิ้นกาไฟสามเดือนแล้วกูไม่ได้เสียให้เขาที่ที่บ้านเช้าวัน โอ้เลยไล่ทิ้งไล่ยางแรง กูช่วยเปลืองง่ายไหมละเพื่อน ขอบใจละเพื่อนนะมึงช่วยกูรอมึงงั้นเมียตำรวจพวกเลยเป็นผู้หมวดมึงหวัดหน้าเลยแหละก็มาแก่ๆได้ยังก็มาแก่ๆกุยปั้นพายแล้ว มามามาเล่นกันนี่ พกขาแล้วก็อยู่ใจเล่นแจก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 พกให้ตายปั๊มนะ พกให้ตายความใครอย่ายกพายถ้าใครยกยกพายดิดหน้าตัง มึงไงอีอังชอบยกพายกูรู้ โอ้ยกูไม่ยกนานแล้วเอามาใครเกลียดโกยุโควิดโอมีครั้นเราไม่ได้ทำไรเราอยู่บ้านเล่นแต่พายกันนี่สามคนแม่ ไปไหนล่ะอะไรติ้ม แม่เล่นบายแม่กล้าตำรวจจับจับใจอะตำรวจไม่อ่านจับเราใช่ตำรวจไม่อ่านจับนี่ผู้กับหนังอยู่นี่เออเมียผู้กองเมียมวดหนังอยู่นี่คนกลาง อ๋อนี่เมียผู้กับเออ นี่แหละผู้กับ เออผู้เป็นมวดเป็นผู้กองอยู่บ้านผู้กับชายผู้กองอยู่คุณเปล่า โอ้ไปจ้ามึงไปไปไปแหละต้นทางไปให้ตำรวจอื่นมาบอกแม่จุดหลบพลาด ได้ยินไหมอ่ะ อ๋อมาเอาเอา เอาไปจักช่องรอยอือ ไป
Yeah! Oh no!